สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมา ขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป วันนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่าสิ่งที่ไพ่อยากบอกมีอะไรบ้าง ให้เพื่อนๆทำใจให้นิ่งๆ ให้มีสมาธิ หลับตา พอลืมตาขึ้นมา ให้เลือกสิ่งที่ดึงดูดจิตใจเรามากที่สุดนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่สามารถเลือกได้ก็กดหยุดคลิปไปก่อนเมื่อเลือกได้แล้วก็ค่อยกดเล่นต่อนะ อันนี้ก็จะเป็นตะหลิว ที่มีด้ามจับเป็นสีชมพู น่ารักน่ารัก อันนี้ก็จะเรียกว่าอะไร กระบวยเนาะ แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกเลย <laughs> ชอบอันไหนคะ เลือกกันได้เลยจ้ะเอาละค่ะ คิดว่าเพื่อนๆคงจะเลือกกันได้แล้วเนาะ ขออนุญาตเก็บแล้วมาฟังคำทำนายของเพื่อนๆกองที่หนึ่งกันก่อน ขออนุญาตปรับกล้องนะคะ เอาไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะ มันจะได้เห็น จะมาดูกันว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรไพ่อยากบอกอยากแนะนำว่าตอนนี้อยากให้เพื่อนๆเนี่ยทำพิธีสะเดาะเคราะห์ด้วยการต่อดวงชะตา อาจจะเป็นการนอนในโลงหรือไม่ก็ทำพิธีสวดบางสกุลเป็นบางสกุลตาย เพื่อป้องกันหรือไม่ก็เตรียมตัวหรือไม่ก็เรื่องราวร้ายๆมันจะได้กลายเป็นดี หรือไม่ก็คิดเตรียมการล่วงหน้า อาจจะทำพินัยกรรมหรือไม่ก็ดึงสติ หรือไม่ก็ทำประกันอะไรเงี้ย แล้วก็วางแผนไว้ระยะยาวอยากให้คิดถึงคนอื่น แล้วก็เป็นห่วงคนใกล้ตัวคนรอบข้างเรา ไม่ต้องไปห่วงไปกังวลมันมากนะคะ เพื่อนๆไพ่ออกมาเตือน แล้วก็ทำบุญไปหรือไม่ก็อาจจะไปทำบุญถวายโลงศพก็ได้นะคะ มันก็เป็นการต่อดวงชะตาของเราได้เหมือนกัน จากร้ายมันจะกลายเป็นดีค่ะ ไม่ไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสนะวุ้ยไพ่อะไรวะเนี่ย คือมันเป็นไพ่ที่เราก็ทำใจอยู่นาน แต่ว่าเราอยากอ่านให้ เพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่คืออะไรอะมีทั้งเรื่องราวที่ดีๆ แล้วก็เรื่องราวที่เราต้องแก้ไขไง แล้วก็ไพ่อยากบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยมีพระกฤษณะคือเทพแห่งความสุข ความรื่นรมย์ แล้วก็ความผ่อนคลาย จะมีเกี่ยวกับการอารมณ์ความรัก <laughs> ความสบาย หรือว่าความรื่นรมบันเทิงกายบันเทิงใจ แล้วก็ความชอบพอความสดชื่น คือมันจะเป็นเรื่องอะไรที่ชิลๆอ่ะ มันจะมีการแบบเย้ายวนใจรื่นเริง มีความสุขสำราญ แล้วก็บรรเทาความขัดแย้ง ให้ใจเย็นลง มีสติยิ้มได้ แล้วก็แก้ปัญหาได้นะคะ มันจะมีทั้งเรื่องดีแล้วก็ไม่ดีเข้ามาทำให้เพื่อนๆเนี่ยรู้ว่า เอ้ย เราควรจะทำยังไง มันเป็นแนวทางนะคะ ถ้าเครียดซีเรียสทิ้งไป ให้คิดซะว่าเราเล่านิทานนิยาย ฟังเพื่อความบันเทิงเป็นหลัก ส่วนท่านใดที่รู้สึกว่าตรงนี้ดี อยากให้เกิดขึ้นจริง ก็ขอให้มันเกิดขึ้นจริง โดยเร็ววันนี้ potpourri tarot ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลย แล้วก็พิธีสืบชะตาคือพิธีมงคลเพื่อให้ชีวิตของคุณอยู่เย็นเป็นสุข มีความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็เป็นการยืดอายุอยู่อย่างปลอดภัย อยู่ดีกินดี มีคนสนับสนุน มีผู้ใหญ่สนับสนุน แล้วก็มีพระคุ้มครอง มีเสน่ห์แต่ยังโสด แต่ไม่ได้โสดตลอดนะคะ คนรักจะอยู่กันอย่างแบบจนแก่เฒ่าไปด้วยกันเลย แล้วไพ่ก็ขึ้นบายศรีสู่ขวัญ เป็นพิธีรับขวัญ เป็นพิธีเรียกขวัญให้เข้ามาอยู่กับเนื้อกับตัว อาจจะเป็นเกี่ยวกับงานมงคล งานพิธี แต่งงาน งานเกษียณ งานรับน้อง หรือว่างานเลี้ยงรุ่นก็ได้ จะมีคนดูแลอุปถัมภ์ ปรับปรุงร้านใหม่ขยายกิจการ แล้วก็จะมีการทำให้พ้นเคราะห์ เปิดรับโชค เตรียมตัวเกี่ยวกับเรื่องราวดีๆ ต่อไปในภายภาคหน้า คือใช้สติในการดำเนินชีวิต มันจะมีเรื่องราวดีๆ เข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆนะจ๊ะ แล้วก็ได้ไพ่พระอินทร์ ประมุขแห่งทวยเทพ จอมทัพสวรรค์ คือมันสุดยอดแล้วนะคะเพื่อนๆ มันก็จะเป็นประมาณว่าฟ้าวันใหม่ที่มีความสุขสมบูรณ์ รุ่งเรือง มีอนาคต ฟ้าหลังฝนมันย่อมสดใสเสมอ มันจะมีความชุ่มฉ่ำ แล้วก็สดใส เติบโต มันจะมีความสุขกายสบายใจ จะมีความสุขสนุก แล้วก็สบาย แล้วก็จะมีการปกป้อง พิทักษ์รักษา ทีนี้เราจะมาฟังโรแมนเจอร์นะคะว่า แล้วจะเป็นยังไงกันต่อไปเนี่ย มาดูสิ ว้าว อยู่กองหนึ่งกันหมดเลยโรแมนเจอร์อยากบอกอย่างแนะนำว่าตอนนี้ให้เพื่อนๆเนี่ยเอาเวลาไปทำงานทำเงินก่อนก็ได้ เพราะว่าความรักที่เพื่อนๆรอเนี่ยมันกำลังจะมาแล้ว มันเป็นความรักที่รอมานานใช่ไหม มันจะมีความรักที่สุขสมบูรณ์สดใสแล้วก็ประมาณว่าเอ่อการรอคอยของเราเนี่ยมันคุ้มค่ามากที่เราจะรอคอย แล้วมันก็ถึงเวลาแล้ว เพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นหลักแท้ๆต่อกัน แล้วก็เวลิซุนคนที่คุณกำลังถามถึงเขาจะกลับมาในชีวิตของคุณ ชีวิตของคุณก็จะมีความสุขสดชื่นสมหวัง ทีนี้เราจะมาฟัง Oracle Card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเขาอยากบอกอยากแนะนำอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจตรงไหนทิ้งไปนะ ส่วนท่านใดที่รู้สึกว่าอุ้ยตรงนี้มันดี อยากให้เกิดขึ้นจริงกับชีวิตของเรา ก็ขอให้มันเกิดด้วยความรวดเร็ว potpourri tarot ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลย Oracle Card อยากบอกอยากแนะนำว่า เริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณ แล้วก็ แล้วก็ทูตสวรรค์เนี่ยเขากำลังส่งสารแห่งความสร้างสรรค์แล้วก็ความหวังให้คุณอยู่นะคะ ทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าเขาอยากบอกอยากแนะนำอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากแนะนำว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมีความเอื้ออาทรแล้วก็มีความใจดีใจกว้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากแนะนำว่าเดี๋ยวมันจะมีการเปิดเผยแล้วก็ผลงานของคุณจะปรากฏให้คนอื่นเห็นว่าโหยนี่ผลงานของเราโว้ยเจ๋งบลาอะไรประมาณนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากแนะนำว่าเดี๋ยวมันจะมีความสุขสนุกสนานมีเรื่องน่ายินดี มันจะมีความปลาบปลื้มใจเราอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าได้ไป enjoy หรือไม่ก็จะมีความสุขกับชีวิตเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ ขอจบการทำนายของเพื่อนๆกองที่หนึ่งไว้แค่นี้ เราไปต่อกับเพื่อนๆกองที่สองกัน ขออนุญาตเก็บนะ ของเพื่อนๆกองที่สอง มา เราจะมาดูกันว่า สิ่งที่ไพ่อยากบอกมีอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นว่าเป็นร่างทรงจะมีบุคคลหรือผู้ทำพิธีกรรม ให้ผีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เข้าประทับร่างตน สื่อกลางเป็นตัวกลาง สื่อสาร ผู้ที่รับมอบหมายให้ทำหน้าที่แทน หรือ สื่อสารสิ่งที่ได้รับมอบหมายการมอบหมายอำนาจ อาจจะเป็น เป็นตัวกลาง หรือไม่ก็อาจจะเป็นธุรกิจตัวแทนนายหน้าทนาย การสื่อสารผ่านตัวกลาง อุปกรณ์การสื่อสาร แล้วก็ ผู้มีสิทธิ์และได้รับการยอมรับว่าเป็นตัวแทนโดยชอบธรรม อาจจะแสดงออกผ่าน ผู้อื่นแม่สื่อแม่ชักก็ได้นะคะ แล้วก็ได้ไพ่พระศุกร์ ไพ่พระศุกร์เป็นเทวานพเคราะห์ประจำดาวศุกร์แล้วก็เป็นตัวแทนของความรักอะความชื่นใจ ความอิ่มเอม ความสุข โชคลาภความสุขทางโลก แล้วก็ความสุขจากรูปธรรม รูปรสกลิ่นเสียง ศิลปศาสตร์ แล้วก็มนุษยศาสตร์ โหราศาสตร์ จะมีความน่ารักแล้วก็อ่อนหวาน ชอบความสวยความงาม อาชีพก็มีความเกี่ยวกับความสวยความงาม ศิลปะ มนุษยศาสตร์ จิตวิทยา พวกกฎหมาย มีโชค แล้วก็ความรัก แล้วก็จะมีโชคแห่งความรัก ถ้าเกิดใครกำลัง มองหาความรักอยู่ มันก็ กำลังจะมีความรักเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เนาะ มันเป็นดาวศุกร์อะ เป็นดาวตัวแทนแห่งความรักอยู่แล้ว มันจะมีความสุขสดชื่นด้วย ไพ่ง่างเป็นไพ่แห่งเครื่องราง มหานิยม มหาเสน่ห์ แล้วก็จะทำให้รักให้หลงอะ ให้ลุ่มหลงโดยที่เราไม่รู้สึกตัวก็ได้ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยคอยระวังด้วยนะคะ อาจจะเป็นพวกคุณไสยมนต์ดำก็ได้ พวกไสยดำอะไรอย่างเงี้ย จะทำให้เรา ลุ่มหลงแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องตัณหากิเลส ลุ่มหลงในเรื่องทางเพศ มีความสัมพันธ์ ที่เน้นเรื่องอย่างว่ามันจะเป็นแบบทำให้เราเนี่ยเสียการเสียงานหรือไม่ก็เสียงานที่สำคัญสำคัญเสียเรื่องสำคัญสำคัญไป เพราะว่ามัวแต่คิดเรื่องอย่างนั้นอะเรื่องอย่างว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็กันไว้ดีกว่าแก้นะคะ แล้วก็ไพ่เจ็ดนารีพันหลักจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องรางด้านเสน่ห์เมตตาโชคลาภความรับผิดชอบแล้วก็ความกตัญญูต่อบิดามารดานำพามาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองความรักที่มีต่อบุพการี นางสงกรานต์เทศกาลปีใหม่ไทยพักจากการดูแลพ่อแม่ปู่ย่า ความรักความอาลัยคิดถึงคะนึงหาความเมตตากรุณาต่อกันแล้วก็ความมีเสน่หาซึ่งกันและกัน ก็คือจะแบบว่า จะหยุดพักเกี่ยวกับพวกดูแลคนป่วยหรือไม่ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนแล้วก็เขาก็จะมา ดูแลเรื่องเกี่ยวกับหัวใจเกี่ยวกับความรักคนรักอะไรอย่างเงี้ยอืมมันจะเป็นช่วงของความรักอ่ะ เรามองว่ามันจะมีเกี่ยวกับโชคลาภเกี่ยวกับความรักมากกว่า อืมความรักล้วนๆเลยเนาะมันเป็นไพ่แห่ง ความสุขพระศุกร์ก็เป็นความรักเมตตาความรักเหมือนกัน แล้วก็ เจ็ดนารีพันหลักก็คือ เป็นการกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดามีความเจริญรุ่งเรืองแต่ว่าเราก็อยากปลีกวิเวกมาดูแลคนรักบ้างอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ผิดนะคะ แล้วก็ไพ่พระอังคารเทวนพพระเคราะห์ ประจำวันอังคารคือการสู้รบสงครามผู้นำความกล้าความใจร้อนความหุนหันพลันแล่นความสู้รบอาจจะเป็น เกี่ยวกับพวกทหารตำรวจวิศวกรนักบุกเบิกผู้วิชิตขาบูขาลุยหรือไม่ก็พวก ที่มีความกล้าหาญแล้วก็ขยัน มีความโกรธง่าย เด็ดขาด อารมณ์แรงฝ่าฟันระวังความใจร้อนทำให้เกิดความเสียหายได้นะคะ ระวังการปะทะแล้วก็การใช้อารมณ์ มีเรื่องให้ตัดสินใจเด็ดขาด แตกหักแล้วก็เอาชนะฟาดฟัน แต่ดูเหมือนว่าถ้าเกิดเกิดสงครามหรือว่าเกิดการทะเลาะกันอย่างนี้ เรามองว่าคุณจะเป็นฝ่ายชนะแน่นอน เพราะว่าคุณเนี่ยเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ทีนี้เราจะมาฟัง Love Manager กันดีกว่าว่าเราจะเป็นยังไงกันต่อไปเนี่ย ถึงเวลารักก็รัก ถึงเวลาลบก็ไม่เคยยอมใครจริงๆ เอฟ ซี ของเรา ดีแล้วค่ะ เอฟ ซี ของเราทำอะไรถูกหมดนะคะ เพื่อนๆคะ ถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสตรงไหนทิ้งไปนะ ส่วนท่านใดที่รู้สึกว่าตรงนี้ดี อยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดขึ้น โดยเร็ววันนี้ potpourri tarot ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลย Love Angel อยากบอกอยากแนะนำว่าตอนนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจีบใครนะให้ลุยเลยอีกนิดเดียวเขาก็จะมาให้เพื่อนๆเนี่ยจุ๊บแก้มแล้ว แล้วก็อยากจะบอกว่า ตอนนี้เพื่อนๆกับเขาอ่ะมีอารมณ์อยากจะอยู่ใกล้กัน แล้วก็อยากจะ อยู่ในวงแขนซึ่งกันและกันใช่ไหม เพราะว่าตอนนี้มีความห่างไกลกัน แต่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวมันจะมีการมาอ้อยกันมาอ่อยกัน แล้วก็จะมีการมาเฟิดมาจีบกัน แล้วบางท่านบางรายนี่จะได้ไปฮันนีมูนไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ไปเที่ยวกันทางน้ำทางทะเล เกี่ยวกับพวกแหล่งน้ำอาจจะไปพวก รีสอร์ทรีสอร์ทหรือไม่ก็พวก สวนน้ำสระว่ายน้ำทะเลอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ ทีนี้เราจะมาฟัง oracle card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าเขาอยากบอกอยากแนะนำอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ Oracle card อยากบอกอยากแนะนำว่าขอให้เพื่อนๆเนี่ยคิดใหม่เพื่ออนาคตของคุณแล้วก็คิดใหม่เพื่อทางเลือกที่ดีที่สุด มันจะมีทางเลือกที่ดีที่สุด เราก็ต้องเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดนะคะ ทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าใครอยากบอกอยากแนะนำอะไรกับเพื่อนๆในตอนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากแนะนำว่าไม่ว่าเพื่อนๆจะทำอะไรก็ทำไปเถอะ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยมีความน่ารักแล้วก็เป็นที่รักเป็นอะไรที่น่าเอ็นดูอยู่แล้วอ่ะ การแสดงออกจะเป็นแบบเด็กๆอ่ะทำอะไรก็น่ารักทำไปเลย เพราะว่าใครมองก็จะน่ารักหมดในช่วงนี้ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนน่ารัก แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากแนะนำว่าตอนนี้ให้พูดจาตรงไปตรงมา แล้วก็ให้มีความจริงใจแล้วก็เปิดเผยด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากแนะนำว่าเดี๋ยวไอ้พวกที่ใส่ร้ายหรือว่า อิจฉาริษยาเนี่ยนะ เดี๋ยวมันก็จะต้องหน้าแหกแล้วก็หน้าแตกไปเพราะอะไร เพราะว่าเดี๋ยวความจริงมันจะปรากฏเพื่อนๆก็จะเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วก็เป็นผู้ไร้มลทิน แล้วก็ จะมีการปกป้องคุ้มครองภัยไปประมาณว่าไม่มีภัยกับเพื่อนๆเลย ขอจบการทำนายไว้แค่นี้นะคะ คลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านดวงโดยรวม ขอย้ำนะคะ เป็นการอ่านดวงโดยรวม เราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าตรงแปลว่าพลังงานเราจูนถึงกันสื่อถึงกัน ส่วนท่านใดถ้าฟังแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยหรือไม่ใช่หรือไม่จริงทั้งหมดก็ทิ้งมันไป คิดซะว่าเราเล่านิทานนิยายฟังเพื่อความบันเทิงเป็นหลัก ส่วนท่านใดแล้วรู้สึกว่าอุ้ยตรงนี้ดีอยากให้เกิดขึ้นจริงกับชีวิตของเรา ก็ขอให้มันเกิดขึ้นจริงๆโดยเร็ววันนี้ potpourri tarot ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลย ส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้ว ยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนขอร้องนะ กดให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไป แล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน แล้วต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับทุกท่านที่กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอขอบคุณที่ทำ time stamp ให้เราด้วย แล้วก็ขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมา ขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป ถ้าเป็นไปได้ก็รบกวนกดเป็นสมาชิกของช่อง Channel น้อยๆให้เราด้วยนะคะ ขอร้องนะ เพราะว่าเราจะให้สิทธิพิเศษคือฟรีสามคำถาม ในการดูดวงไลฟ์สด เราจะให้สามคำถามแล้วก็ดูแลเป็นลำดับต้นๆเลย ประมาณว่าจะดูเป็นดวงส่วนตัวนะ แค่ สามสิบห้า บาทเองมันคุ้มนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ไม่ได้กดเป็นสมาชิกของช่องก็ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าเป็น เอฟ ซี ของเราเราดูให้ แต่ขออนุญาตดูแบบสุ่มนะคะ ส่วนท่านใดที่ไม่ได้เป็นสมาชิกไม่ได้เป็น เอฟ ซี ของเราก็ขออนุญาตข้ามเลยนะ ขอจบการทำนายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ